ครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูกระบะฟอร์ดกับกระบะ All New D-Max นะครับว่าคันไหนเนี่ยมันจะกว้างกว่ากันนะครับเห็นในสายตาของหลายๆท่านเนี่ยมองว่ากระบะฟอร์ดเนี่ยมันบึกบึนเหลือเกินนะครับมันใหญ่เหลือเกินนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูกับกระบะ All New D-Max นะครับกระบะ All New D-Max คันนี้มีแม็กไลเนอร์นะครับปลายตลับเมตรก็ชนอีกฝั่งหนึ่งของขอบกระบะแล้วนะครับ ให้สังเกตนะครับ All New D-Max นะครับ152 เซนนะครับวัดภายในขอบกระบะมีแม็กไลเนอร์นะครับกระบะ All New D-Max 152 เซนนะครับ จำไว้นะครับกระบะ All New D-Max 152 เซนมีแม็กไลเนอร์นะครับเดี๋ยวเราไปวัดกระบะฟอร์ดกันบ้างนะครับว่ากระบะฟอร์ดเนี่ยมันจะกว้างแค่ไหนนะครับมันจะกว้างสมคำร่ำลือไหมนะครับนี่ คันนี้เป็นกระบะฟอร์ดนะครับเป็นตัวโฉมปัจจุบันนะครับ คันนี้อายุอานามก็ประมาณ3 ปี 4 ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกันเลยนะครับว่ากระบะฟอร์ดเนี่ย มันจะกว้างกว่าไหมหรือแคบกว่าไหม มันจะกว้างแค่ไหนนะครับเห็นมันใหญ่เลยหรือมันใหญ่เหลือเกินนะครับในสายตาของหลายๆท่านนะครับมันบึกบึนเหลือเกินนะครับเดี๋ยวมาเทียบกัน จะๆเลยนะครับแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยทำงานมาหลายปีก็ยังไม่เคยไปเทียบกับยี่ห้อไหนเลยนะครับยังไม่เคยจับคู่จับไปเปรียบเทียบกันเลยนะครับอันนี้วัดแบบไม่เข้าข้างไม่ลำเอียงยี่ห้อไหนนะครับ คันนี้มีแม็กไลเนอร์นะครับแต่ขอบแม็กไลเนอร์เนี่ยอยู่ภายในนะครับ151เซนนะครับไม่มีขอบแม็กไลเนอร์151เซนนะครับสำหรับกระบะฟอร์ดนี่ก็แคบกว่า All New นะครับ นี่แคบกว่ากระบะ All New นะครับ กระบะ All New 152 เซนนะครับมีแม็กไลเนอร์นี่ขนาดไม่มีขอบแม็กไลเนอร์นะครับยังแคบกว่านะครับสำหรับฟอร์ดนะครับ ก็สรุปว่ากระบะฟอร์ดเนี่ยแคบกว่ากระบะ All New นะครับ ประมาณ2เซนนะครับเพราะว่าถ้ามีขอบแม็กไลเนอร์ขึ้นมาเนี่ยก็จะหายไปอีก1เซนนะครับเหลือประมาณ150เซนนะครับนี่ก็สรุปได้เลยนะครับว่ากระบะฟอร์ดเนี่ยแคบกว่ากระบะ All New D-Max ประมาณ2เซนนะครับผมโอเคนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้รับชมคลิปดีๆนะครับคลิปมีความรู้เทคนิคต่างๆภายในอู่นะครับเกี่ยวกับรถทั้งนั้นนะครับผมขอบคุณมากครับผมจากใจช่างเคาะนะครับผม